คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงดูออกทันทีว่าใครจริงใจใครไม่จริงใจ ทำไมบางคนไม่เคยถูกหลอกง่ายๆเลย ทำไมบางคนดูเหมือนเขาจะอ่านใจคนออกและเขาก็ใช้มันเป็นประโยชน์เสมอ ความลับไม่ได้อยู่ที่โชคค่ะ หรือไม่ได้อยู่ที่สัญชาตญาณพิเศษอะไร แต่มันคือหลักจิตวิทยาค่ะ โลกนี้เต็มไปด้วยคนมากมายหลายประเภท บางคนก็จริงใจ แต่บางคนก็เข้าหาคุณเพื่อหวังผลประโยชน์ บางคนเข้าหาคุณด้วยมิตรภาพ ในขณะที่บางคนเข้าหาคุณด้วยเล่ห์เหลี่ยม บางคนพูดดีพูดเพราะดูเหมือนจะหวังดีกับคน แต่บางคนก็เข้าหาคุณเพื่อจุดประสงค์บางอย่าง เพราะฉะนั้นคุณต้องดูให้ออกนะคะ เพราะว่าผู้คนที่หลากหลายนั้น ไม่ใช่ทุกคนจะจริงใจกับคุณเสมอไป และถ้าคุณรู้ไม่ทันคน คุณก็อาจจะกลายเป็นเหยื่อ โดยที่คุณไม่รู้ตัวค่ะ และแน่นอนวันนี้ ครูเก๋จะพาคุณมารู้จักวิธีการที่จะทำให้คุณรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของคน และคุณจะไม่ตกเป็นเหยื่อของใครอีกต่อไป คุณจะรู้จิตวิทยาในการรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมคนค่ะ ไม่ใช่เพื่อให้คุณใช้ชีวิตแล้วก็ระแวงไปหมด ว่าคนไหนดีคนไหนไม่ดี คนไหนมีเล่ห์เหลี่ยมคนไหนจริงใจ ไม่ใช่เลยนะคะ แต่จุดประสงค์หลักของครูเก๋ ครูเก๋อยากจะให้คุณรู้เท่าทันเพื่อที่จะปกป้องตนเองค่ะ คุณจะต้องใช้มันเป็นเครื่องมือในการเอาตัวรอด และชีวิตของคุณก็จะก้าวไปข้างหน้าอย่างราบรื่นนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักกับหลักจิตวิทยา ที่จะช่วยให้คุณแยกคนจริงใจ กับคนที่หวังผลประโยชน์ให้ออก จะช่วยให้คุณอ่านใจคนได้อย่างทะลุปลุกโปร่ง และคุณก็กำลังเข้าใจว่าคนคนนั้นมาแบบจริงใจหรือว่าเล่นเกมอะไรกับคุณหรือเปล่า และคุณจะรู้วิธีการใช้หลักจิตวิทยาเป็นเครื่องมือในการควบคุมสถานการณ์ค่ะ ข้อที่หนึ่ง กฎแห่งความเงียบ กฎข้อนี้คนที่พูดมากมักจะเปิดเผยไพ่ของตัวเองก่อน คุณเคยสังเกตไหม คนที่เจ้าเล่ห์เขามักจะใช้คำพูดเป็นอาวุธ พวกเขารู้ว่าพวกเขาสามารถใช้คำพูดในการหลอกล่อให้เราหลงเชื่อ ในการบีบให้เราตอบสนองตามที่พวกเขาต้องการ ในการชักจูงให้เราทำในสิ่งที่พวกเขาได้วางแผนเอาไว้ แต่หลักจิตวิทยาข้อหนึ่งที่จะทำให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อ และคุณจะรู้เท่าทัน นั่นคือกฎแห่งความเงียบค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณพูดน้อย คนอื่นที่พูดมาก เขาจะยิ่งเปิดเผยไพ่ของเขาออกมาค่ะ และเมื่อคุณเจอคนที่พยายามชักจูงคุณ คุณจงเงียบ แล้วก็ฟังให้มากกว่าพูดค่ะ คนที่ต้องการจะควบคุมคุณ เขามักจะใช้ความเงียบ เพราะว่าเขารู้ว่าเราจะรู้สึกว่าไม่มั่นคง และมักจะเผลอเปิดเผยความจริงอะไรบางอย่างออกมา เวลามีใครสักคนที่พยายามโน้มน้าวคุณ พยายามจูงใจคุณ ให้ถามกลับสั้นๆว่า ทำไมคุณถึงคิดแบบนั้นล่ะคะ แล้วคุณก็เงียบ หลังจากนั้นคุณดูค่ะ ว่าเขาจะตอบคุณว่าอะไร นี่เป็นหลักจิตวิทยาเล็กๆเลยนะคะ แต่มันทรงพลังมากๆ หากคุณเป็นคนที่ฟังมากกว่าพูด หากคุณรู้จักเงียบให้ถูกจังหวะเวลา คุณจะเป็นคนคุมเกม และคุณถามกลับเพื่อให้เขาเป็นคนพูดและแสดงความคิดเห็น คุณจะชนะในทุกสถานการณ์ค่ะ ความเงียบไม่ใช่จุดอ่อน แต่ความเงียบมันคือพลังค่ะ ข้อที่สอง คุณต้องใช้เทคนิคการสะท้อนกลับ คุณต้องใช้หลักจิตวิทยากับคนที่พยายามที่จะควบคุมคุณ คุณเคยเจอไหมล่ะคะ คนที่พยายามทำให้คุณรู้สึกผิด เพื่อให้คุณทำในสิ่งที่พวกเขาต้องการ คนที่พูดอะไรบางอย่างเพื่อทดสอบว่าคุณจะตอบสนองยังไง คนที่สร้างสถานการณ์เพื่อให้คุณต้องเล่นตามเกมของเขา เวลามีคนทำแบบนี้กับคุณ คุณก็ต้องใช้หลักจิตวิทยาที่เรียกว่าการสะท้อนกลับ แทนที่คุณจะโต้ตอบกลับไปด้วยอารมณ์ ให้คุณพูดกลับไปด้วยคำถามค่ะ ครูเก๋มีตัวอย่างคำถามให้คุณด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณต้องการให้ฉันรู้สึกแบบไหนล่ะคะ หรือคุณพูดแบบนี้มันหมายความว่ายังไงคะ หรือทำไมคุณถึงคิดว่าฉันต้องทำตามคำแนะนำของคุณคะ คำถามพวกนี้จะทำให้อีกฝ่ายต้องเป็นฝ่ายอธิบาย หรือเปิดเผยเจตนาที่แท้จริงของเขาค่ะ และจะทำให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อ และคุณจะรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของพวกเขาค่ะ ข้อที่สาม คุณจะต้องใช้กฎสามวินาที วิธีการจับโกหกแบบแนบเนียน คุณรู้ไหมคะ ใช้แค่สามวินาทีเท่านั้นค่ะ คุณรู้ไหมว่าคนโกหกต้องใช้เวลาคิดก่อนที่จะตอบ เพราะว่าพวกเขาจะต้องแต่งเรื่องขึ้นมาในหัวก่อนที่เขาจะพูดออกมา ก่อนที่เขาจะตอบออกมา และถ้าคุณใช้กฎสามวินาทีแล้วแล้วก็ คุณจะได้เทคนิคในการจับโกหกได้แบบง่ายๆเลยล่ะค่ะ กฎสามวินาที คือเทคนิคการจับโกหกแบบง่ายๆ ถ้าคุณถามคำถามที่คาดไม่ถึง แล้วอีกฝ่ายใช้เวลาคิดเกินสามวินาทีแล้วแล้วก็ มีโอกาสสูงมากที่เขากำลังโกหกคุณค่ะ และถ้าอีกฝ่ายเลี่ยงที่จะสบตาหรือขยับตัวบ่อยๆ นั่นก็เป็นสัญลักษณ์ของความกังวลใจ หรือเขาอาจจะโกหก หรือกำลังคิดคำตอบ หรือสัญลักษณ์ของความไม่ซื่อสัตย์นั่นเองค่ะ และถ้าคำตอบของเขาดูเหมือนว่าจะมีการเตรียมการมาแล้วล่วงหน้า หรือฟังแล้วมันดูดีเกินไป คุณเองก็ต้องระวังให้ดีนะคะ คนโกหกเก่งๆ เขามักจะพูดเยอะ แต่ความจริงที่แท้จริงแล้วมันซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆนั่นแหละค่ะ ถ้าคุณฝึกบ่อยๆ คุณจะสามารถจับพิรุธได้อย่างง่ายดายเลยล่ะค่ะ ข้อที่สี่ คนที่ชอบทำให้คุณรู้สึกผิด มักจะมีวาระซ่อนเร้น คุณเคยเจอไหมล่ะคะ คนที่พูดจาให้คุณรู้สึกผิด บังคับให้คุณทำตาม ทำตัวเป็นเหยื่อเสมอ เพื่อให้คุณต้องช่วยเหลือเขา หรือบางครั้งก็ใช้อารมณ์ความรู้สึกในการควบคุม วิธีการของคนเหล่านี้ เขาจะทำเพื่อให้คุณคล้อยตาม กลายเป็นว่าเขาจะทำให้คุณรู้สึกผิด แล้วนั่นแหละค่ะ จริงๆแล้วเขาอาจจะทำความผิดบางอย่างมา แต่พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นั่นเองค่ะ สิ่งที่คุณต้องระวังไว้คืออย่าตกหลุมพรางของพวกเขาเป็นอันขาด อย่ารู้สึกผิดกับสิ่งที่คุณไม่ได้ผิด คุณไม่ได้ผิดคุณต้องรู้สึกผิดทำไมล่ะคะ และถ้ามีคนพูดว่า ถ้าคุณเป็นคนดี คุณจะต้องทำแบบนี้ ให้คุณตั้งคำถามกลับไปเลยค่ะว่า แล้วทำไมฉันถึงต้องทำแบบนั้นล่ะคะ เห็นไหมล่ะคะ คุณอย่าตอบสนองต่อพฤติกรรมที่เขาบีบบังคับให้คุณทำเป็นอันขาด ถ้าคุณเจอสถานการณ์ในชีวิตจริงๆ คุณจะเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นค่ะ และแน่นอน ในเมื่อคุณรู้แล้วว่าโลกใบนี้มันเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมของคน แต่ถ้าคุณเข้าใจหลักจิตวิทยา คุณจะไม่ตกเป็นเหยื่อใครได้ง่ายๆเลยล่ะค่ะ อย่าลืมใช้กฎของความเงียบ เพื่อที่จะให้คนอื่นเปิดเผยไพ่ของตัวเอง ใช้กฎเทคนิคสะท้อนกลับ เพื่อไม่ให้ใครมาควบคุมคุณได้ ใช้กฎสามวินาที เพื่อจับโกหกให้ได้แบบแนบเนียน และอย่าตกเป็นเหยื่อของคนที่ทำให้คุณรู้สึกผิด ถ้าคุณรู้เท่าทันเกมนี้แล้ว คุณเองจะเป็นฝ่ายได้เปรียบค่ะ และถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันไว้นะคะ ครูเก๋มีเนื้อหาแบบนี้ลงคลิปให้คุณในทุกๆวัน เพื่อที่คุณจะได้พัฒนาตนเอง เป็นคนในเวอร์ชั่นใหม่ที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะ ถ้ามีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เช่นเคยนะคะ ครูเก๋รออ่านคอมเมนต์ของทุกๆคนอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ